สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีแฟนคลับบอยสเก๊าท์ทุกคนนะครับผม
ครับผมนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่สนามแฮปปี้นะครับเพิ่งซ้อมกันเสร็จ
ครับ
ครับ
นี่ก็โอกาสดีๆนะครับ เพราะว่าจะได้เก็บผลงานของเราไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่น้องๆที่เป็นแฟนคลับพวกเรานะครับ
ใช่
วันนี้ก็มีเกมมาใช่ไหม
ไปนะ
ก็ให้ลองทายมาดูครับ เป็นเลขตั้งแต่1ถึง125 ลองทายมาดูว่า
125
ครับ
ถ้าเกิดถูกตามที่เราแต่ละคนเลือกเบอร์ไว้ก็
เลิกไว้
จะได้รับอันนี้ไป
อ่า
ดูมันยากเย็นยังไงไม่รู้เนาะ
ใช่ใช่ดูลำบาก
ก็เลือกเลขมาเลยคนละเลขคนละเลขเนี่ย
อ่า
ของต๊ะ39
39พี่โจ
ห้า
พี่ดิบล่ะคะเอาเลขอะไรดี
พี่ดิบใส่เสื้ออะไรเบอร์7
เบอร์ 7โอเค
เออ
อ่ะก็
เอาสองตัวหรือสามตัวหรือตัวเดียว
แล้วแต่
แล้วแต่เราชอบ
งั้นเอาสองตัวก็ได้ขอห้าห้า
55
เออ
39
39พี่ต๊ะพี่ดิ๊พเป็นเบอร์7
อ่า
สามเลขนี้เป็นผู้โชคดี
ใช่ ก็เป็นคอลเลกชันใหม่ของบอยสเก๊าท์
ก็ จริงๆแล้วก็คือเป็นอัลบั้มที่เอาออกมาขายใหม่
ครับ
โดยการเอาเพลงเก่าๆของเรามารวมอีกครั้งหนึ่งสำหรับ
อืม
เพื่อนๆคนไหนที่อาจจะทำอัลบั้มเก่าๆหายไปแล้วแล้วก็หาเพลงที่
ของเก่า หายไปเออ
มันเก่าจริงๆ อย่างเพลงพวกเพลงขอคือเล่นตัวอะไรพวกนี้ก็ถ้าอยากได้ของใหม่ก็
อ่า
ลองไปซื้อหาดูตอนนี้มีวางขายแล้ว นี่คือปกแรกของอัลบั้มที่ทำให้ทุกคนรู้จักบอยสเก๊าท์
ฮะ เออ เพราะ
อ่ะยังไงก็ฝากถึงแฟนคลับทุกคนก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ยังไงก็ใครที่พลาดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เดือนหน้ายังมีใหม่
เนาะเดือนหน้าก็มีเกมเล่นๆมาให้เล่นกันอีกถูกไหมหรือว่าใครขี้เกียจเล่นเกมแต่อยากเอาก็ไปหาซื้อเอานะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากถึงแฟนคลับของเราด้วยวันที่8ตุลาแล้วก็ทุกๆเสาร์
ครับ ครับ
ไปอีก10เสาร์ก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลลีกสตาร์ดาราลีกนะครับผมยังไงก็มาให้กำลังใจกันรับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังเพราะว่าวันนั้นน่าจะมีดาราชายทั่วฟ้าเมืองไทยที่ชอบเล่นฟุตบอลก็จะมารวมตัวกันที่นี่
อืม อ่า ครับผม อ่า
ก็มีเกตกิก
เออเออ
โป๊ปดังๆตอนนี้โป๊ปอเล็กอะไรอย่างนี้
เยอะแยะเลยโบ๊ทด็อกเตอร์ฟู โอ้โหมากันเพียบเลย
เยอะดาราชายที่ชอบเล่นฟุตบอลนะครับผม
อ่า แล้วแถมนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่กดไลค์มาในแฟนเพจของ Facebook Boy Scout คนที่ 1,000 เราจะมอบสร้อยคอทองม้วนให้นะฮะ
โอเคครับผม
โอเคค่ะ
ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็คุยกันเจอกันใน
เจอกัน
Facebook นะครับสวัสดีคร
ค่ะครัับ
บ